เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite กล้องหน้ารถที่จะทำให้หมดปัญหาเรื่องกล้องรบกวนสายตาไปเลยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ กล้องหน้ารถเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญจนขาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบนท้องถนนของเรานะคะ เกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อเลย จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีกล้องพวกนี้เอาไว้บันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆกันค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite ตัวนี้เลยค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ ถึงแม้จะรูปทรงแปลกตาไปบ้าง แต่บอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีตัวกล้องแบบนี้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆที่แถมมาอีกด้วยนะคะ เช่น สาย ยู เอส บี อะแดปเตอร์ สติกเกอร์ไฟฟ้าสถิต ตัวยึดกล้อง และก็คู่มือการใช้งานค่ะ มาดูกันที่ดีไซน์ของเจ้าตัวนี้กันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ เขามาพร้อมกับหน้าจอขนาด สอง นิ้วตรงนี้ด้วย ตัวมุมกล้องของเขานะคะ จะกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เรียกได้ว่าเก็บครบทั้งกระจกหน้าไม่มีพลาดช็อตสำคัญแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความคมชัดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ หรือระดับ Full เอช ดี นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Wide Dynamic Range หรือ ดับเบิลยู ดี อาร์ ค่ะ ที่ทำให้ภาพของเรานะคะ มีความชัดเจน ไม่มีจุดไหนที่สว่างหรือว่ามืดจนเกินไปค่ะ ทั้งยังมีโหมด Night Vision นะคะ ที่ทำให้ภาพของเราเนี่ยสว่างแม้ในที่แสงน้อยด้วยค่ะ แต่ถึงแม้ตัวกล้องจะบันทึกทุกอย่างเอาไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคนโมบอกเลยว่าแค่นั้นไม่พอค่ะ เพราะว่าอุบัติเหตุนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา อาจจะเป็นตอนที่คุณไม่ได้อยู่บนรถก็ได้ค่ะ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite ตัวนี้นะคะ เขาเลยมี Parking Mode มาให้ ซึ่งตัวนี้จะช่วยบันทึกภาพอัตโนมัติค่ะ เมื่อรถของเรามีการสั่นสะเทือน ช่วยให้เรามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถตอนที่เราไม่อยู่ เราก็จะไม่พลาดหลักฐานแน่นอนค่ะ มาถึงเรื่องของไฟและแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่าค่ะ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite ตัวนี้นะคะ ใช้ไฟ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ค่ะ ซึ่งสามารถเสียบปลั๊กตรงที่จุดบุหรี่ได้เลยนะคะ ความจุของแบตตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งเรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับ Parking Mode ค่ะ ในเรื่องของการบันทึกนะคะ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite ตัวนี้จะบันทึกภาพผ่าน Micro เอส ดี card ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะสามารถใส่ความจุได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิกเลย โดย Memory Card นะคะ โมจะแนะนำให้เป็นคลาสสิบขึ้นไปค่ะ จะ ยู หนึ่ง ยู สาม ได้หมดเลย ซึ่งตัวนี้นะคะ ยิ่งถ้าได้เป็น High Endurance ด้วยก็จะยิ่งดีค่ะ เพื่อเพิ่มความทนทาน แล้วก็สามารถใช้งานได้นานขึ้นค่ะ รวมถึงยังสามารถดูภาพผ่านทางแอปพลิเคชัน เจ็ดสิบ mai ได้ด้วยนะคะ แต่โทรศัพท์ของคุณจะต้องใช้ระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดศูนย์ หรือ iOS เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไปค่ะ วิธีติดตั้งก็ง่ายมากเลยล่ะค่ะ เริ่มแรกนะคะ แล้วก็เอาสติกเกอร์ไฟฟ้าสถิตเนี่ยไปติดตรงบริเวณที่เราต้องการติดค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำตัวยึดกล้องค่ะ ที่มีการติดกาวทนความร้อนมาให้แล้ว ติดเข้าไปกับตัวกล้องเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็นำกล้องที่ประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปติดตรงที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็เดินสายไฟเก็บสายไฟให้เข้าที่ คราวนี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่อยากเก็บสายไฟนะคะ ตากล้องของเราก็มีทริคมาให้ค่ะ ให้ทำการสอดสายไฟนะคะ เข้าที่เพดานแบบนี้เลย จากนั้นก็เดินสายตามขอบยางประตูลงมา แล้วก็วางสายไฟที่เหลือไว้ใต้พรมบนรถค่ะ เท่านี้เราก็จะสามารถเก็บสายไฟได้อย่างเรียบเนียนแบบไม่ต้องง้อช่างกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ เพียงแค่เราเข้าไปโหลดแอป เจ็ดสิบ mai ใน Google Play App Store หรือ Huawei App Gallery นะคะ เมื่อเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยให้เราทำการกดปุ่ม Add Device ตัวแอปนะคะก็จะให้เลือกอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ ให้เราทำการกดปุ่ม Setting หนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปิด Hotspot นะคะ และใช้มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ Verify อุปกรณ์ของเราค่ะ เพียงเท่านี้กล้องก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าต่างๆ รวมถึงเก็บวิดีโอและรูปถ่ายได้จากในแอปเลยนะคะ เมื่อเราติดตั้งเชื่อมต่อกันไปแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองขับรถกันดูดีกว่าค่ะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าให้เปรียบเทียบธรรมดาขับรถเฉยๆอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ใช่โมโมไปแอบดูมาว่าตากล้องของเราเนี่ยก็ใช้กล้อง เจ็ดสิบ mai เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขอโทรหาแป๊บ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลเบียร์
จ้าว่าไง
ได้ข่าวว่ามีของเหรอ
ฮะเดี๋ยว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 ของอะไรอ่ะ
ก็กล้อง เจ็ดสิบ mai ไง
อ๋อเลยแล้วไปแล้วไปมีอะไรเหรอ
เบียร์ใช้เป็นรุ่นอะไรนะ
อ๋อเราใช้ เจ็ดสิบ ไมล์ Dash Cam เอ็ม สามร้อยจ้า
โอเค จะว่าอะไรไหมถ้าโมแบบเอามาเปรียบเทียบกับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite ของโมหน่อยอะ
โอ้ตามสบายจ้า
สำเร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณตากล้องค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Lite ที่โมมาแนะนำให้ฟังกันในวันนี้ ถูกใจกันไหมคะ ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างเลยค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าโมจะพูดถึงสินค้าตัวไหนอีกก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โมกับทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้มาไม่มาไม่มีเพราะว่าโมมีรถจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายทุกคน